สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้เจอกับคุณป้าสายเปรี้ยวอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็เดินเล่นตามประสาเมียฝรั่งหมดเวียกค่ะ <laughs> วันนี้โอ้โหแดดดีในรอบปีเลยนะคะ ตั้งแต่มาอยู่นี่ยังไม่เคยเห็นแดดดีขนาดนี้เลยนะคะ แดดดีมากๆวันนี้ <laughs> วันนี้ลบประมาณ 2-3 องศานะคะทุกคนแต่แดดดี เราก็เดินมาอีกมุมหนึ่งของ เราอยู่บนเขานิดหน่อยนะคะ จากบ้านเรานะคะ สวยมากใช่ไหมนี่คือกองฟืนนะคะ กองฟืน <laughs> ฟืนช่วยบรรเทาความหนาวเย็นนะคะ ทุกคน โอเคนะคะ วันนี้เราจะพาเดินเที่ยวอีกแล้วนะคะ เที่ยวตามภาษาเมียฝรั่งหมดเวียกค่ะ แดดดี นู่นทางนู้นบ้านของเราค่ะ นู่นบ้านของเรา นู่นบ้านของเรา ตอนนี้เขากำลังทำลายแทงนี้อยู่นะคะ แทงนี้ก็จะหายไปแล้วนะคะทุกคน อีกสักหน่อยแทงนี้ก็จะหายไปแล้วนะคะทุกคน เมื่อก่อนมันจะมี4อันเรียงกันอยู่ เขาจะทำเมืองใหม่นะคะ เขาจะทำเมืองใหม่อีกหน่อยบ้านเราก็มีนั่นแล้ว บ้านเราก็จะเจริญแล้ว ไปเดินเล่นกันค่ะทุกคนวันนี้ แดดดีมากๆเลยค่ะวันนี้ แดดดีแต่ก็หนาวนะคะ หนาวกว่าวันฝนตกอีกนะคะหนาวกว่าวันฝนวันหิมะตกอีกนะคะ ทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวตามไปนะคะ อะไรสวยมากใช่ไหม ที่นี่เราก็เดินหน้า summer เป็นประจำนะคะ ประมาณวันละ3 กิโล 4 กิโลนะคะ ก็มีคนเดินอยู่แล้วล่ะ เขาก็เดินออกกำลังกายของเขา หน้าผา ก็จะมีแบบนี้ตลอดเลยนะคะ แต่ดีว่ามันไม่ตกทะเล อันนี้เป็น หุบเหวเฉยๆค่ะ <laughs> เป็นหุบเหว แล้วก็จะเดินตรงนี้นะคะเนี่ย ไหวสิคะ62แล้วยังไหวค่ะบอก มีหอบเล็กน้อยนะคะ หลังจากไม่ได้เดินกันนาน เก็บเกี่ยวนะคะ เก็บเกี่ยวไว้ เพราะว่าเราจะอยู่กับหิมะประมาณ3 เดือน เด็ก ได้ยินเสียงเด็กใช่ไหม เด็กเข้ามาตั้งแคมป์ โอ้ ดู ทาง <laughs> โอ้ดีเหมือนกันนะ ดีเหมือนกันนุ่นทะเลละนุ่น มัวแต่ถ่ายไอ้นี่ เป็นยังไงคะบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ เริ่มร้อนแล้วนะคะ เริ่มร้อนแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณ-2 องศานะคะ ไปค่ะ ไปลุยหิมะต่อ ไปนะคะทุกคน ทางนู้นเลยค่ะที่เก่าเวลาเดิมของเรานะคะ ที่เก่าคนละเวลา summer กับหน้า winter นะคะทุกคน ทางนี้สวย นี่คือแดดดีที่สุด แห่งปีเลยนะคะ แดดดีที่สุดแห่งปี ทะเลมันจะลบมันจะหนาวแบบ กว่าพื้นแผ่นดินเด้ มันจะต่างกันประมาณ 4-5 องศาน่ะ หืม ว้าวจะเสร็จแล้วเหรอ เหรอ ไว้ทำไวจังเลย ตอน เฮิร์ตเรายังมาอยู่เลยตอนใบไม้ร่วงเรายังมาอยู่เลย โอ้ใช่ ว้าจะเสร็จแล้ว บังวิวเราเลย
ได้วิวความได้วิวหลักล้านเลยนะแม่ได้วิว
<laughs> โอ้ บังวิวเราเลยวิวเราถ่ายตรงนี้สวยๆโอ้
เออ เร็วเนาะ
ไวมากเลย
แม่ก็ไกลของแม่ไป
ตอนนี้ก็ ต้นไม้ก็ยัง หิมะก็ยังติดต้นเกาะใบไม้อยู่นะคะ ต้นสนจะไม่ร่วง ต้นอื่นใบจะร่วงนะคะทุกคน
อื่นใบร่วงแต่ฉันเป็นต้นสน
ใช่ต้นสนจะไม่ร่วง
อดทนอดทนให้ได้เหมือนต้นสนนะแม่
ใช่ เราต้องอดทน เราต้องทนให้ได้เหมือนต้นสน
โอ้สวยมาก สวยมาก ต้องเอาหิมะมาโพกใส่หัวตัวเอง
ความหนาว
โอ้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 
<laughs> ระวังมึงล้มเลย
ถ้าล้มไปได้ไม่เก็บจริงนะ
<laughs> ลองล้มดูสิ นู่น bus station เรา <laughs> แดดดีก็มีความสุข แดดไม่มีก็น่าหงอย จะเป็นบ้า ถ้าไม่มีแดดนะคะ ของขึ้น
พอแดดมีก็บันเทิงเนาะ
เออบันเทิง แดดมีก็บันเทิงค่ะ เพราะว่า คุณป้าสายเลาะนะคะทุกคน ไม่ใช่สาวอยู่บ้านนะคะ โอเค แฟนพี่บอกว่า ถ้าสมมุติว่าอยู่นี่มันหนาวสัก-5 องศาใช่ไหม 5-6 องศา ถ้าเป็นลีลาฮามานี่จะ-10 องศา ไม่แต่หมายถึงว่า-10 องศา แต่ที่นี่จะหนาวกว่า
ใช่ เพราะว่าตรงนู้นที่นง-5กับ-10อ่ะ
นี่แหละค่ะคือวิถีชีวิตของชาวนอร์เวย์นะคะ ในวันที่มีแดดรู้สึกว่ามีคุณค่ามากๆนะคะ เราก็เดินเล่นออกกำลังกายล้มบ้างนะคะ เป็นบางโอกาส <laughs> ก็เจ็บตูดไปตามๆกันนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ หลังจากเดินเสร็จแล้ว เราก็มีที่แวะนะคะ เราจะแวะไปไหนใช่ไหมคะ เราก็จะพากันแวะไปจิบโกโก้ร้อนๆกับขนมปังอร่อยๆแถวๆที่เราเดินนะคะทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เจอกันใหม่